ภาษาพาซ่า ตอนแกแจะนายู
พี่ปังพี่เกดอ่านหนังสือมาทั้งวันแล้ว หิวก็หิวข้าวก็หมดขนมก็หมด
เธอนี่หิวตลอดเวลาเลยนะ
อืม
แต่ก็ดีเหมือนกันน่ะ อยากไปซื้อของใช้อยู่ของใช้หมด
ของใช้ของเราใช่ไหม
ใช่
เราจะไปซื้อที่ไหนอะ
ข้างล่างหอไหม
ปัน
ป่านนี้มันไม่มีเวลามันไม่มีร้านอื่นแล้วนะเวลาเนี้ย
ค่อยไปเรียกแกเนาะ
อืม
พี่เกดไปซื้อของกัน
โอ้ย มาละยีบลิกี
ฮะเธอพูดว่าอะไรอ่ะมันแปลว่าอะไร
ก็แปลว่าไปไปซื้อของไงคะเชิญค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็
กีบริกี
ไป้ค่ะ มอจี
มาจี
มอจี
มาจีค่ะมาซื้อของมาจี
มอจีอยู่ไหม
มอจี
มาจีค่ะมามาซื้อของมาจี
มอจี
มาจี
Ai, bosan weh. Tengah malam, tengah malam piyo weh, main mangai.
มอ
Ai.
บีบีเยอะนี่
Aduh, sakit urat weh lu.
ฮะตุ
Eh, atu mana lu nyawa sosok-sosok lagi ni?
บีเยอะนี่
Hmm. Nak beli gapo? Hmm, mocik tak ada. Ada pokcik ni. Mocik noh gila jatuh mak nak yo noh.
แล้วนี่ใครอ่ะ
Pokcik, pokcik. Nak beli gapo?
ซื้อของค่ะ
จะซื้อของ
Gapo?
ซื้อของ
จะซื้อของ
Kong kong.
ซื้ออะซื้อ
จะซื้อของอะ
Kong tak ada. Ha?
ซื้อของ
ซื้อของ
Hmm.
เขาไม่เข้าใจหรือเปล่า เขา
ภาษาไทย
Kecek gapo tu ni tak faham ni. Gapo eh kepala eh lu.
อ่ะ โอ้สียะนี่
Eh, tengah malam tengah malam tengok je tu pukul apa ni nak beli apa ni? Oh, kau. Oh no. Kau kau. Atuk.
Ha, gapo kau cik? Ha, gapo?
Ai ni
Ha, gapo?
ni pak budak nak beli barang gapo kecek tak faham weh. Pokcik ngaji cuk kelas tiga, kelas empat tak faham weh.
Ah, ah. Ah, nanti tahu cik cerita. Dik mo, dik mo, dik mo.
Ngaji eh.
Tak lu nah, tak lu nak nak belajar bahasa Jawi.
Eh, mengorak weh demo ni. Jakuk ni nginak nak darah demo.
Ah, มีอะไร
Hmm.
หนูจะซื้อของหนูหิว
จะซื้อของค่ะ
อ๋อ พวกนี้อยากจะนำให้beli bagi.
Beli baik gapo?
อ๋อ พอที่ถามว่าจะซื้อของอะไร
อ๋อ
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน ubat basuh ปิ งเง
Oh, basuh pinggan.
อ้าว
Oh, tengok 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 tengok.
อ่าพอจี้ให้เข้าไปเลือกเลย
Ah.
เข้าไปเลือกก่อน เข้าไปเลือกก่อน
Oh, ubat
ข้าว
ubat bergigi.
เอาปะเอาไปฟันปะ
เอาด้วย
Ha, lima kok, lima kok, lima kok.
แปรงสีฟันห้าบาท
Lima kok, lima kok. Itik tu sekor
เอาสามอัน น่ะ
lima puluh eh enam puluh kok.
อ่ะโอเค งั้นแบบนี้ละกัน เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการใช้ภาษายาวีท้องถิ่นในการเลือกซื้อของในร้านกัน โอเค สมมุติว่าเราจะซื้อของเราต้องพูดว่า nok beli barang
เนาะ
Nak beli banyak.
เบอร์รีบาแง
อ่าแปลว่าจะมาซื้อของอ่าถ้าสมมุติว่าจะถามว่าราคาอันเนี้ยกี่บาท ก็ถามว่า วาโปโก
วา
วาบอโก
ปอ
ใช่วาโปโกแปลว่าถามว่าอันเนี้ยราคากี่บาทหรือว่าเท่าไหร่ อ่า
ปอจี้วาปอโก
อ่าปอจิเขาถามว่าวาโปโก
Oh. Gapo tu? Ha ni apa kok? Baru gigi lima kok so. Salai tu asingnya tu tiga belas kok.
งงใช่ไหมงงงง
Beras tu jabe satu.
อ่าจาเบซา โตอ่าปอจิบอกว่าแปรงสีฟันอันละห้าบาทอ่าแปรงสีฟันเบรุกีกี
Ha, satu. Oh. Oh, kau kat mana kok?
ห้าบาท
มากีกี
อ่าเบื่อ
เบื่อ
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 ข้าวสาร
ข้าวสารอ่า
อ่าถุงละสกาโต หนึ่งร้อยอ่าแล้วก็อันนี้ อุบะ บาโซ
อูบะ
ปิเง
บาโซบีแง
อ่าอุบะบาโซปิเง
Basuh pinggir.
อูบะบาโซบีแง
อ่าน้ำยาล้างจาน
อ๋
Ah.
เอ้
อ
Ah.
ทีนี้พอจะได้หรือยัง ถ้ามาซื้อรอบหน้าได้หรือยัง
คิดว่าได้แล้ว
คิดว่าได้บอกจีคิดว่าได้
Oh, tak apa. So, dia hari hari lain tu makcik ada. Hari ni makcik tak ada.
อ่าปอจิเขาบอกว่าวันอื่นน่ะอาจจะเจอโมจิก็ได้เพราะโมจิพูดภาษาไทยได้แต่วันนี้โมจิไม่อยู่โมจิไปไหน
Makcik oh, nu pergi makan duri kat sana tu.
อ่ะ อ่าโมจิเข้าไปกินเหนียวหมู่บ้านไหนไม่รู้ยังไม่กลับเออชอบเที่ยวกลาง
อ๋อ
Hmm.
คืนโมจิ
ทั้งหมด
<laughs> โอเค
Hmm. Tak kot lah hari tu.
เดี๋ยวเสร็จแล้วแค่นี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วนะถ้ามีอะไรก็เรียกได้
Hmm. Oh, terima kasih kok. Terima kasih, terima kasih, terima kasih banyak-banyak kok.
อ่า tak apa โมจิ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
ขอบคุณ
อ่าtak apaนะโมจินะ
Kau buat apa tu? Eh, budak aku ni. Wahai lah bagi aku ke.
แล้ว
Hmm.
เก็บ
Bayar duit, bayar duit.
อันนี้
Ah.
อ่ะครับ
Eh, budak, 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 duit tambah, duit tambah. Duit tambah.
ฮะอะไรอะไร ล่ะอะไรกะปอบุโลบอเซ่
Kok, kok, mai. Tambah, duit tambah.
อ๋อเขาบอกว่ามาเอาตังทอนก่อนตังทอนตังทอน
Eh, budak lah ni gaduh lah.
ดูวิอะไรนะ
Duit tambah,
ดูวิตามม
duit tambah.
ดูวิตามอ
นี่ตามมอ
อ่า
อ๋
Ah.
ตังทอน
อ
Ni ni duit duit tambah ni. Oh.
อ่าให้เขาเลย
Orang tua cari duit dah, ubah sebab, ubah sebab. Fuck mu ni ai. Hmm.
ดูวิตาม มแปลว่าตังทอนนะวันหลังนะถ้ามันซื้อนะ
Cari duit. Ah, masih, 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 masih tak ada.
อ่าไปได้ไป
Masih nah, masih.
มอมอมอ
Masih, masih, masih. Eh, kepala eh, tidak, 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 tidak. Eh.
เป็นยังไงกันบ้างคำสำหรับบทสนทนาที่เราสอนไปในวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปสรุปกันว่าประโยคที่เราสอนในวันนี้มีอะไรกันบ้างครับประโยคแรกก็คือคำว่า nok beli gapo นะครับคำว่า nok beli gapo หมายถึงต้องการซื้ออะไรคำว่า nok ก็คือเป็นคำว่าต้องการ nok หมายถึงต้องการ beli หมายถึง ซื้อแล้วก็ gapo หมายถึงอะไรถ้ารวมประโยคยาวเลยนะครับคำว่า nok beli gapo แปลว่าต้องการซื้ออะไรนั่นเองนะครับผมแล้วก็ประโยคต่อไปก็คือคำว่า nok beli เหมือนกันแต่เป็น nok beli bare อ่า nok beli bare แปลว่าอะไรแปลว่า ต้องการซื้อของ บาแรแปลว่าของของโดยรวมสบู่ผงซักฟอกอะไรก็คือเรียกว่าของนะครับ บาแรนั่นคือบาแรนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแปลตามตัวนะครับคำว่า nok ก็คือต้องการ beli ก็คือซื้อแล้วก็ bare ก็คือของนั่นเอง nok beli bare แปลว่าต้องการซื้อของอ่าแล้วก็ประโยคต่อไปก็คือคำว่า nok beli แล้วก็ต่อต่อข้างหลังด้วยคำว่า สิ่งของที่เราต้องการที่จะซื้อนะครับอย่างเช่นคำว่า nok beli sabung nok beli sabung แปลว่าต้องการซื้อสบู่คำว่า sabung แปลว่าสบู่นั่นเองครับครับผมหลังจากที่เราเลือกซื้อของต่างๆในร้านเรียบร้อยแล้วมาถึงขั้นตอนการจ่ายเงินนะครับผมเวลาที่เราจะจ่ายเงินเราสามารถที่จะถามพ่อค้าหรือว่าแม่ค้าโปะจิที่เราซื้อเมื่อกี้นะครับถามว่าวาปอโกะนะครับวาปอโกะแปลว่าราคาเท่าไหร่อ่าวาปอโกะแปลว่าราคาเท่าไหร่หรือว่าทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองอ่าแล้วก็เวลาเราจ่ายเงินเสร็จสับอะไรเรียบร้อยมันก็ต้องมีตังทอนใช่ไหมครับตังทอนภาษายาวีท้องถิ่นจะเรียกว่าดูวิตามออ่าดูวิตามอคำว่าดูวิแปลว่าเงินจะเป็นธนบัตรหรือว่าจะเป็นเหรียญเราก็เรียกว่าดูวินะครับดูวิตามอแปลว่าตังทอนนั่นเองครับผมอย่าลืมนะครับหลังจากที่เราเรียนหรือว่าเราดูคลิปนี้ไปแล้วเราสามารถไปทบทวนหรือว่าฝึกไปพูดกับเพื่อนๆหรือว่าพูดกับครอบครัวที่บ้านได้เราใช้เป็นประจำเราจะได้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผมอย่าลืมนะครับติดตามคลิปของพวกเราในสัปดาห์หน้าว่าพวกเราจะมีบทสนทนาอะไรมาสอนอีกบ้างนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe จะได้ติดตามกิจกรรมดีๆของเรานะครับ